ค่ะพบกับช่อง Healthy by TanTara อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทันนะคะเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะ จะมาให้ความรู้ในเรื่องของเครื่องช่วยเดินต่างๆนะคะ ในทางกายภาพนะคะ ซึ่งเครื่องช่วยเดินต่างๆนะคะ ก็จะมีประโยชน์สำหรับคนไข้นะคะ อย่างเช่นในผู้สูงอายุเนี่ยเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องของการล้มค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในวัยต่างๆนะคะ ก็จะมีเรื่องของหลังผ่าตัดเลยค่ะที่ต้องได้รับการเดินที่ถูกวิธีนะคะ วันนี้ทันจะมาให้ความรู้ในเรื่อง อันนี้กันนะคะ อุปกรณ์ช่วยเดินอย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องรู้จักเลยนะคะ ก็คือ walker ค่ะ walker ก็จะเป็นสี่ขาแบบนี้นะคะ ที่เห็นนะคะ ก็จะมีทั้งขนาดมาตรฐานหรือบางคนที่สูงหน่อยนะคะ ก็จะมีการ ปรับเสริมนะคะ ตัวไม้ได้หรือจะเป็นแบบ walker ชนิดปรับได้นะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ส่วน walker เนี่ยก็จะมีความมั่นคงสูงนะคะ ก็จะใช้ในผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่วัยประมาณ 60 50 60 ปีขึ้นไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวของ cane ค่ะ cane นะคะก็เป็นเหมือนไม้เท้านะคะ ซึ่ง cane เนี่ยก็มีหลายประเภทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบฐานเดียวนะคะ หรือ single cane ค่ะ หรือ one point cane นะคะ แล้วนี้ก็เป็น three point cane นะคะ หรือว่า tripod cane ค่ะ โอเค อันนี้ก็ไว้สำหรับผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาปวดขาปวดเข่าหรืออะไรข้างเดียวนะคะ ที่มีแรงแขนนะคะ หรือเป็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีกนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวค้ำของข้างที่แข็งแรง แล้วก็ข้างที่อ่อนแรงก็จะอยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ crutches นะคะ หรือภาษาไทยก็คือไม้ค้ำยันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับ วัยที่แบบวัยรุ่นนิดนึงนะคะ ก็หลังจากผ่าตัดอาจจะมีผ่าเข่าผ่าสะโพกหรืออุบัติเหตุนะคะ ที่ทำให้ ระยางล่างหักนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะคะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สำหรับเคลื่อนย้ายนะคะ ก็เป็นพวกของตัวของวีลแชร์นะคะ ค่ะ ทีนี้อุปกรณ์การช่วยเดินเนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้ว ถ้าเรามีปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะ support เราไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทีนี้มันก็ต้องใช้ให้ถูก วิธีด้วยนะคะ จะสอนในการเดินคร่าวๆนะคะสำหรับผู้ป่วยสมมติว่า มีแรงแขนขาพอได้นะคะ เราสามารถที่จะใช้ walker ในผู้สูงอายุเนาะบ้านไหนนะคะที่ผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการหกล้มนะคะ หรือว่ามีปัญหาปวดเข่าก็สามารถใช้ได้ ธันจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ สมมุติว่าคนไข้ที่บ้านเนี่ยมีอาการปวดเข่าข้างซ้าย หลักการเดินของ walker นะคะ ก็คือเราจะยก walker ไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยกขาซ้ายที่เจ็บตามนะคะ แล้วก็ขาขวาตามมา ค่ะ เอาใหม่นะคะ เจ็บข้างซ้ายนะคะ ก็จะใช้วิธียกไม้ ข้างเจ็บแล้วก็ข้างดีค่ะ แบบนี้นะคะ วิธีที่ถูก คนไข้ก็ต้องมีแรงกำมือด้วยนะคะ สำหรับคนไข้ที่อัมพาตครึ่งซีกเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ใช้ walker นะคะ ส่วนใหญ่ทันเห็นก็คือจะใช้ผิดกัน บางคนแบบเป็นอัมพาตครึ่งซีกก็จะให้คนไข้ใช้อันนี้ ซึ่งอาจจะ ไม่เหมาะสมนะคะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของ cane หรือว่า ไม้อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้สำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือดีข้างไหนเนี่ยก็จับข้างนั้น เสร็จแล้ววิธีการเดินก็คล้ายๆกันค่ะ อาจจะมี2อย่างหลักๆ ถ้ายังไม่เก่งมากก็จะเป็นไม้ แล้วก็ขาข้างที่อ่อนแรง แล้วก็กดไม้ขาดีนะคะ ไม้ขาข้างที่อ่อนแรง แล้วก็ขาดี แต่สำหรับคนที่เก่งแล้ว หรือปวดเข่าไม่มากเก่งแล้วเดินไวหน่อย ก็อาจจะเป็นไม้พร้อมทั้งกับขาข้างที่เจ็บ แล้วก็ขา ดีนะคะ ไม้พร้อมข้างที่ขาเจ็บ แล้วก็ขาดีตาม ค่ะ ค่ะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ crutches นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่คนไข้ก็จะเข้าใจผิดว่า จะต้องไปลงน้ำหนักที่ตัวรักแร้แต่จริงๆแล้ว เราควรที่จะลงน้ำหนักที่ มือสองข้างนะคะ เป็นตัวค้ำส่วนที่รักแร้เนี่ยแค่หนีบเอาไว้ เพราะว่าบริเวณส่วนของรักแร้เนี่ยเป็นบริเวณที่มี หลอดเลือดเส้นประสาทมากนะคะ ก็อาจจะบาดเจ็บได้นะคะ อย่างตัวนี้เรียกว่า axillary crutches นะคะ หรือไม้ค้ำรักแร้อันนี้นะคะ จริงๆก็จะมีตัวของ forearm crutches อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ วิธีการเดินนะคะ ก็คล้ายๆกันสมมติว่าคนไข้เจ็บขาข้างขวา หรือผ่าตัดหลังผ่าเข่าอะไรมานี่ก็ใช้สำหรับวัยรุ่นเนาะก็จะใช้เป็นไม้นะคะ ขาข้างที่ผ่าตัดแล้วก็กดไม้ขาข้างดี ไม้ไปพร้อมขาข้างที่เจ็บและขาข้างดีอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะที่มาอธิบายคร่าวๆเนี่ยก็อยากจะให้ผู้ป่วยทุกคนนะคะที่กำลังเดินใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยต่างๆนะคะ เดินได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ใช้ในเวลาที่เหมาะสมตามที่คุณหมอสั่งนะคะ อย่างคนที่หลังผ่าตัดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่าใจร้อนเกินไปที่จะปล่อยไม้นะคะ เพราะอาจจะทำให้กระดูกไม่ติดได้นะคะ ผู้สูงอายุก็อย่าอายที่จะใช้ walker หรือว่า cane นะคะ เพราะว่าการล้มครั้งหนึ่งก็ไม่คุ้มค่าเลยค่ะ อาจจะทำให้ท่านติดเตียงได้ในระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้ท่านก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะอย่าลืมติดตามช่อง Healthy by TanTara ได้ใหม่นะคะ ในครั้งหน้านะคะ ว่าท่านจะมาพูดเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ